สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสุขสุขคนเนาะสบายดีเอฟซีสุขสุขคนเมื่อนีนพี่น้องอันไก่มอนเนาะดอฟมาบ้านพี่น้องมีแนวมาฝากมาหน่อยไก่มอนก็คือเมียไอวินอะไรพี่น้องขอบคุณด,ดูโคตรเมือ่อป็นไรแนวมาต่อพี่น้องไปเบิ่งกัน เอาอยางมาตอดเนาะพันยางรัดมาแต่บ้านพคนละพี่น้องบัดข้างบนบัดข้างบนนี่ก็คือ,อยางไปทางนี้แหละถ้าลัดซื้อทงหน้านี่สิไปทางนี้่ว่ายางรัดแล้วใส่ว่าคอยมีทางแบบสะดวกสบายเนาะยางรัดทงมานี่แหละพี่น้องซึ่งส่วนนี้ก็เขาเราดูฝนแต่พี่น้องเนี่ยฝนตกดินเนาะ เส้นทางไปมามันกระเปือนพี่น้องเลยทางไปบ้านไอ้บินเปืือนไปยากมื่อกี้เกเป็นด้ยผ่าดูผ่าเต่ามาเอาแนวมาต่อมาหน่อยโ <c ười> บหงกวบบ์ว่าแกเป็นจิมาได้มื่อนี้แม่เบาว่าเพิดฝนมาไปพี่น้องเดี๋ยวจะจิพาไปเบิ่ง มากันลุกสามคนอย่างดลยน้ามาล้มพี่น้องเลยล้มหนาวเหมือนกับฝนตกดิบเน่เย็ยนขนาดนี่สวัสดีไย,ยสวัสดีพ <c oughs> ากันด้วยหน้ามานเนาะเหมือนนี้นว่าหัวว่าไยเพนชิมา่าอะไรเหมือนนี้พี่น้องเลย มอากมึไทีมาเองโอ้ยไอวินโทรมาอยู่ในบางว้านี่ว่าไอว่าน้อยไปเอาเขียดเิ่นเนื้อเขียดไหลเนาะ้ของผมบอกบล้วะแล้วของปาโนตืนเนีะยของดตนรื่อถยผเดี๋ยวหายพอพี่น้องเบิ่งของที่เกิดเป็นเอามาตอนมียังเนี่ยล่ะเอยใช่อีกคนหนึ่ง มาทนีวะเอ้าคนก็เห็นเป็นสามคนว่ะเออง่ายกับนองท้องดำไหมวะบ่ข้าข้ามนี่วะท้องดำก็มาคือกันแท้ใช่ไรยังไมาเห็นไอ้บึงไอ้บึงบึง มีเห็ดแล้วก็มีเขียดหน่อยพี่น้องเอลยเห็ดขาวในคอนม่วงนะบ่อสอ่าจจะโทรไปโทษมาว่านี่มาจะห้เจ้าไปถ่ายคลิปเปิ่งอ๋อก็ได้เจอเด้วยลายบอสอาจจะแจ้งเลยเห็ดขาวในคอนนันม่วงออกบ้านี้ก็เป็นปีเย็บมาแต่บ้านนี้เนี่ยตอนแรกคำำเอ่อมาเลย ตีเนาะเดี๋ยวให้เหนื่อยปันหากับมาหอดตอนบ่ายมุ้ง,งเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิให้อีแม่ฮ็ดเนื้อกินเดี๋ยวก็ให้น้องๆกินข้าวก่อนจังเมื่อเหนื่อยเรากินขา้าวไอ้วินเราถ่ายยูไส้แคมห้องเขียวนี่อยู่อยู่ห้องเขียวเนาะโอ้ยอะไรนั่งขึ้นบอกขาแม่เนี่ยเนี่ยมันถ้าไปมันไก่กันนะมันไก่เหรอถ่ายอยู่ห้องเขียว เบ่งบ้านาสิถอกกันมันตายกน,น้แม่ตานำนา,านตเนาะได้ทายิดเห็นมันมิแต,ตโตมีไข่ได้เนาะม,มันไข่ออกได้เจบอยล่ามัสวิรกินตอนมันไข่ในแ่สบเนาะเขียดหน่อยไนะอกเบิ่งกันปาดทตัวตายก็มีุ่จังเนาะขันตายกักดวก ดอกไหว <Okay. S 1> ปอดทีเดีวีหนอนเอ้ยมีแตโต้ไงมั้งปัดกลกลายนอยอยานะเ้ยเนาะก็เขียนได้แต่ระายนวบ่มันขุดบ่จับงายอยู่บ่ง่ายมันโลง่งจับงานเป็นขูนขมๆเลยโอ้เจ็บ<น>จับที่ตะโตนึ่งต่อมาเออที่ตะโตก็มีมันจะเป็นคูมก็มี่มนเขา<อ>ู่ันนี้ ตัวมันคมกันเนาะวข้าไม้เนื้อจะแจงก็บเบื่อเลยไพบัวข้ามนี่นี่เนื้อจะแจงข้าตาจแจงข,าาข้าตาผูบม่ลูกเนื้อโอ้แสดงว่าเขาลูกเนื้อตอนขอนสิแจงเนาะแต่ว่ากันเนื้อรประมาณสิบโม่ก,กับแม,ม่มนี่นนเื้อน้เดเลกกรนังพัาพรนอนให้ว่าหมือนอะ่ะอ๋อ บอจะบบปกัลุกไปเนื้อขุ้แจงคุีแจงมันมันม้จคนก็บซ่บข้ามแห่าสองคนนะหมอนี่นี่วาไปเนื้องเห็นฮะอขนหักแต่ชาวบัวข้าไปไต่กเอื่อันคำด่านาะจนแจงเลยอืมอ้าของบอกอะไรเมืองเดียวคะตัวนี้นี่เนาะ ยามีอ meal. ันนี้มันเก็ยันื้องเพือนเนี่ยแบ่งปไปค้างไปมันกินนั่นแหเนี้อยามันเลือดเนี่ยไปไปกินยามันเือดเนาะเมื่อนี่มึงมึงขึ้นนี่ก็บเนื้องอยู่บะเื่นนี่เนื้อมันบวมเพือนนี่มันบวมเนาะมันก็ลงเป็นยามันก็เปื่อยเสียด้กินได้พี่น้องเลยเขี่ยหน่อยนี่มันกับยายามันมีมันจังได้มันบ่กเลยมีทุกมือได้นี่อืม พี่น้องเอ้ยต้มตายกันมีเนาะเออข้ามันตายเดี๋ยวสิไอ้แม่เราดวกไว้เบิดหนีเรือยๆคอยเรื่องเศร้าเอ้หน้อหางเจาะกันไปถ่วยพีมันตายอืมดูเถอะแฉกหน่อยพี่น้องเอ้ยจะว่าอีแม่มันต้องเอ่ะอ่าจะว่าเนี่ยใบยาเงยยางไปให้แม่บพรายางกว่ายันอยากกินมุกกว่าอ๋อพอดีใบไหนใบมุกเนาะมุกกระไรเนาะ โอ้เห็ดขาวพี่น้องเลยบักรายหนึ่งพอดีใ้แกงกันได้เก็บแต่ว่านี่ยผัวเก็บแต่ในบ้านค่าเก็บแบบมาอ๋อประมาณหกโมงีนเก็บดอยดเก็บแมานองมันฝนตกกวบ่หอยาจะขึ้นไปเพื่อจะทายอ๋อวจะไปทายบ้านให้มัว่ากมันขาวงามเนาะ พี่น้องเอ้ยปา้ายข้ัตรก็ล่อด่านเด็กยิ้มแย้เราปิ่งปลากินข้าวก่อนจังเมือ่อใจมันจะชูหัวงด้วยเหรออย่านำมาโอ้นำวลายที่ไหนเห็เห็นหเพียงไหนเพียงไหไม,มจะย่างว่ะางไปแบบก็หิดรัวดิมาตำครัวอ๋อมันย่างมันก็เลิกกันแะน่น่ะมันมีครัวเลยเนาะให้เราเหนื่อยว่าร้อยนำมา ทำวิทว้ากับกักานีไดแเอาล่ะพี่น้องไงแนวกินกันเนาะกินเขาน้ำกันเด้อพ่อพี่น้องสบายดีพ่อพี่น้องมัเด้อกินเขาวเด้อสบายดีมากินข้าหัดไก บึงมีโน่ที่นั่นไอพี่น้องบึงก็ผัดไข่ตำบักม่วงแล้วก็ปิ่งปลาเนาะปิ่งปลาหนิบ้านดีปลาน้ายขี่วานน้องๆเพิ่นขึ้นสีมักในถอดไข่เพราะว่าอยู่เหรอนะไข่แพงร้ายพี่น้องเลยให้ไปกินก่อนจังเมื่อไอวินถ่ายอยู่หวยได้พี่น้อง คนเลยมากนะครับเอามอมะ <c oughs> นเนาะมาเจอผมพี่น้องกินเขาน้ำกันเนาะ <c oughs> อ้วนยังอ้วนมวมอ้วนเกี่ง ออกินเด้อกินเกิน,นเ่นให้น้อยน่อยุอเนบมเองจตแกนอไม้เลยินแงน่ม้งกินข้ามอแกงหน่มาครับกับกทำด่าเนาะ มีได้เนื้อไงอย่งันเป็นเียง้าตามันอยู่ไก่ไก่เทียงบ่เทียงเทียงนี่น้องแก่ก็นนถ่ายียงตน้องแกเนาะโอ้หน้องตัวนั้นหน้องตัวหันน้องตัวใหญามาแต่ตัวเขาสอนเห็นะโอ้ยูหันเนาะมูหันได้เนาะล่ะก็ไปนอนถ่ายเทีตัวเพื่อนได้เมืมีเห็นอ ลงมาอ่ะเหรอเหียดมันดกมันก็ได้จ้ะว่ะตอนจาไหนไม่ได้เราได้เก็บของเดียวจะเก็บก็ไปจะพูดนะนะยังอยู่บนไปคือับไปหาบ่ถือมันดกไปหาเหล่าเก็บแต่ยังหน่อยแต่ตอนยังหน่อยผมเคยเคยเห็นมันลงแล้วจะพอดีเนาะ ตําบักม่วงพี kind of so ่น้องตํบ <laughs> <Chinese mythology> <ocar> ักม่วงมือมือนีก็นอนนาคือกันบ่นอนนอนก็นอนบ้านก็นอนบ้านเนาะคือมนอนนานี่แม่นอยู่เงียงอันนี้ซื่อๆเนาะเียดเสเอกออกได้ยนีอ๋อินกันอยู่เอาลูกอเอามางนี้ ยังับหมูเนาะมันจะหมดเพีงกันยังไทยว่าไรวะไห้นี่ต้นพุนตกนเ่มันตีดมันติดเนาะจอมันแดม่อาเ่ไรมันแข็งถ้าฝนมันแดดแต่เออมือนึงก็มืดไทยมันติดอาจจะไทยมันสักเสามันตีดเด็ ดิบอะดิบเนี่แต่ย่างจะซื้อนี่ก็เต็มไปเต็ติดมันติดเนาะมันก็ดิดหมากไทยนะขนมเป็ไทยทิ้งกึ๊ดถามมันแดดดีกว่ยังไทยถามมันแดดจังมือหนึ่งก็ว่ามันแดดแต่สาวห้าเพศยังไม่ได้ห้าไทยก็ได้อ๋อ ิกเป็นซีซองแบบนี่อ่ะผูอื่นม้นกระไร้างบอเมื่อไหร่ยังฝากเราพี่น้องเก็บแต่พักน้อยหนึ่งพักตำนี้พักผู้สาวน้อยปวดไปพ่อถ่ายโยหุ่นโยที่ยังหูพี่น้องเไย ตับมอไอินไปสกดีสกดีเอือยขอบใจหลายเด้ออบเบดมว่าอะไรโทษบอกว่าว่าอะไปข้าไอเพิ่นมาเด็ดน้ำยางดัดธงไปแล้วไี่น้องเลยเพิ่นหะบาทไอ้ินใกอ้ไได้ทธจักงลักหน้ยางสองลักกิโลไปได้นี่ เวลาชิ้อยางซื้อเรื่อยวข้างหน้าอีกเลี้ยวอีกแม่นแม่นถังกับว่าแม่นง่ายได้พี่น้องยางหลัดทงเมื่อพี่น้องกลับไปเลย ก็ประมาณเึงสมุงก็สิฮอดนันบาดได้วินเนาะย่างไปก็ได้ลัดทงเอาล่ะพี่น้องก็สําหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงสํานี้แล้วเนาะเดี๋ยวน้องบาดน้อยสิอ่าเฮ็ดเมนูแซ่บๆเนาะแซ่บน้อยที่เอื้อยเพิ่นเอามาให้ว่าสิอ้อมใส่บบแซ่นีกินแซบ าอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ชิมีเพียงเท่านีล้ล่ะขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่มาติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะกระฟ้าเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเนเดอรโดยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เนเด้อพ์ขอันมือหนะ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่ารขัว่าสบายดี